ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรม คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่แสดงเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ธรรมะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ซึ่ง พระอาจารย์ก็ จะได้ แสดงแล้วก็จะได้อธิบายขยายความพอสมควรดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ไม่ว่าเขาจะอยู่เพศใดภาวะใด การกระทำที่นึกขึ้น ภายหลังแล้วต้องเสียใจนั้น ควรละเสีย เพราะฉะนั้นแม้จะประสบความทุกข์ยากลำบากสักปานใด ก็ต้องไม่ทิ้งธรรม มนุษย์ที่ยังมีอาสวะอยู่ในใจนั้น ย่อมจะมีวันพลั้งเผลอประพฤติผิดธรรมไปบ้าง เพราะยังมีสติไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อได้สติภายหลังแล้ว ก็จะต้องตั้งใจประพฤติธรรม สั่งสมความดีกันใหม่ ยิ่งพวกเรานักบวชด้วยแล้วจำจะต้องมีอุดมคติ การตายด้วยอุดมคตินั้น ดีกว่าการเป็นอยู่อย่างไร้อุดมคติ นี่คือหลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่ทรง เมตตาแสดงเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระอาจารย์จะอธิบายขยายความพอสมควร คำว่า ธรรมะ เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตมนุษย์นั้น หมายความว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุด ซึ่ง จะแยกแยะดีชั่วบาปบุญ ให้เรา ละบาปทำบุญทำจิตให้ผ่องใส ทำใจให้สงบ สามารถที่จะดับทุกข์ได้ ทุกคนทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะเพศหญิงเพศชาย หรือคฤหัสถ์หรือว่าจะเป็น บรรพชิตก็ตาม นะ ก็ จะ ต้องไม่ทิ้งธรรมเมื่อ ประสบกับความทุกข์ยากลำบากสักปานใดก็ตาม การกระทำที่ก่อให้เกิดความทุกข์ร้อน ความเดือดร้อน ความเสียใจในภายหลัง ก็ละเสีย นั่นคือการกระทำที่เป็นบาป การกระทำที่เป็นอกุศล มีการผิดศีลห้า แล้วก็ ติดอบายมุขเป็นต้น เพราะฉะนั้น การที่ เรา จะต้องดำเนินชีวิตไป บนเส้นทางของทางธรรมนั้น เป็นเส้นทางชีวิตที่ประเสริฐสุด ที่มีหลักการและหลักเกณฑ์ที่สุดทำให้เรานั้นมีทุกข์และเราพ้นจากทุกข์ได้ ไม่ได้เอาทุกข์มาทับถมเพิ่มเติมกับตัวเรา แต่ ถึงอย่างไรก็ตามคนที่มีกิเลสนั้นก็ยังมีวันพลั้งเผลอ ที่จะกระทำผิดไปบ้างแต่ เราจะต้องสำนึกได้ในความผิดนั้นและละความผิดนั้นละการกระทำแห่งความผิดความชั่วนั้นซะ เราก็จะ สามารถที่จะแก้ไขตัวของตัวเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราที่เป็นนักบวช ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือสามเณรก็ตาม เราจะต้องมีอุดมคติ อุดมคติของเราก็คือการที่เรามุ่งมั่น จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงตามหลักคำสั่งสอนพระพุทธองค์ มีศีลสมาธิปัญญาโพธิปักขิยธรรม37ประการ และ กฎระเบียบวินัยต่างๆเป็นต้น เพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งคุณงามความดีแห่งสมณเพศและการประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงเพื่อความ หลุดพ้น ของ เราทั้งหลาย และเมื่อเราได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงแล้วเราจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ไปด้วย การเทศนาก็ดีหรือว่าด้วยวิธีการ อื่นๆก็ดี นี่คือ การที่เรามีอุดมการณ์มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ไม่ละเลยมีชีวิตอยู่อย่างผู้มีอุดมการณ์ในแนวทางที่ถูกต้อง ดีกว่ามีชีวิตอยู่อย่างไร้ผู้มี อุดมการณ์ไร้ซึ่งอุดมคติ ดังนั้นแล้ว เราท่านทั้งหลาย จงมุ่งมั่นสร้างความเพียรสร้างคุณงามความดีไปตามสถานภาพที่เดินไปบนเส้นทางแห่งชีวิตแห่ง คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม สืบต่อไปเถิด ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมมีหลักธรรมเป็น คันลองของชีวิตเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณทางกายวาจาและทางใจ เพื่อนำมาซึ่งการพ้นทุกข์ต่างๆ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานโดยทั่วหน้ากันเถิดนิพพานปัจจโย